ร้อนแรมมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยขวากหน้า ดูแลมคม ทิ่มแทง จนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจ ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความผิดพลั้ง เป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มตรงที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว ชีวิตของเรา เราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางนาทีที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉั ยังมีจุดหมาย ตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไร จะไปจนถึงแสงสุดท้าย
ความเดียวดายในคืนเหน็บหนาว แหงนมองฟ้ายังนึกถึงวันเก่า มันคงจริงที่ทางยาวไกล ร่อนหัวใจ
ภาวนากับความมืดมิด ขอให้รักยังคุ้มครองเราอยู่ เติมพลังให้ใจดวงนี้ไม่ยอมแพ้ ในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้ และฉันยังคงก้าวไป และยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลงทาง นาทีที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตาย เส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมาย ตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไร จะไปจนถึงแสงสุดท้าย จนถึงแสงสุดท้าย ตราบใดที่ปลายท้องฟ้า ตราบใดที่ปลายท้องฟ้า
แล้วเป่าแตกนะ ใจ๋แดง
เขาบอกให้ทำ เขาบอกให้ดู เขาบอกว่าดีพอสักทีเธอ อยากทำตามฝัน ก็ฉันนั้นห้ามไม่ไหว ใจอยากลอง ผู้ใหญ่ก็มองผู้ใหญ่ก็เตือนคุณอาจจะดูว่าฉันเลวไม่คิดไม่แคร์แต่อยากบอกให้รู้ ชีวิตฉันไม่ได้ง่ายได้อย่างนั้น เปลี่ยนกันดูไหม หากได้ลองเข้าใจ ว่าชีวิตไม่เคย เป็นวัยรุ่นมันเหนื่อย เป็นวัยที่ช่างเหนื่อย ต้องทำอย่างโน้นต้องทำอย่างนี้ทุกทาง เป็นวัยรุ่นมัน เป็นเมืองที่มันเหนื่อย กดดันอย่างโน้นต้องแบกรับอย่างนี้ ทุกที ต้องอ่านตำราต้องตื่นเช้าต้องกวดวิชาต้องเป็นคนดีเป็นคนพิเศษต้องทันสมัย มีเรื่องมากมายให้
ค่ะในฐานะของครูเป็นตัวแทนของกลุ่มอาจารย์เนี่ยนะคะ รู้สึกดีใจมากที่ทั้งปี 1 และปี 2 ได้มาสานสัมพันธ์น้องพี่ในครั้งนี้นะคะ ในค่ายของ New Media New Gen Newcomer เรายินดีต้อนรับนะคะสำหรับน้องปี 1 ที่เข้ามาร่วมในสื่อใหม่ของเราทุกคน และหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ พวกเราจะ เดินไปสู่ปี 4 แล้วก็สำเร็จการศึกษาในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ฝ่ายพยาบาลนะคะ แบกทั้งกล้องแบกทั้งกระป๋องยาค่ะ แต่ดีใจมากที่น้องไม่เหนื่อย เพราะว่าไม่ต้องเอายาให้น้องเยอะไปค่ะ แต่ก็มีเป็นหวัดมีเป็นอะไรนิดหน่อย แต่ก็ไม่เยอะเตรียมยามาเยอะกว่า
ครับพี่อ้ำนะครับก็เป็นตัวแทนของสวัสดิการนะครับ ก็ดีใจมากๆเลยครับที่น้องๆได้มาเข้าค่ายกันเยอะนะครับ ก็ขอให้ตั้งใจเรียนแล้วก็สู้ต่อไปนะครับ
พี่มิกนะครับ เนาะพี่มิกก็เป็นตากล้องของค่ายนี้นะครับ ดีใจมากที่น้องๆทุกคนนะครับ มาเข้าค่ายกันเยอะนะครับ เนาะหวังว่าคงจะเจอกันในปี 2 ปีหน้านะครับ ตั้งใจเรียนนะครับ สวัสดีครับ
เก็บตกจบแล้วครับ